ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งที่สองนะครับวันเปิดแล้วก็วันนี้นะครับ รู้สึกว่าโอ้โหตื่นเต้นนะครับ ดีใจนะครับนี่ในตำบลของเรามีสุสาน ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับแล้วก็มีการ วิ่งการกุศลด้วยนะครับ ดีใจมากนะครับดีใจมากนะครับในวันนี้นะครับก็ขอให้นักวิ่ง ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงและวิ่ง ในการกุศลครั้งนี้นะครับเพื่อเงินเอามาอุดหนุนทางสุสานของเรานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ ทางสมาคมเราจะทำใช้สอยอย่างโปร่งใสนะครับก็ขอนะครับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมจะขอเปิดนะครับ การวิ่งนะครับขอ ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้การวิ่งสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณสมาคม ทุกๆท่านที่เป็นกรรมการนะครับครับขอบคุณครับ
นะคะขอขอบคุณนะคะท่านรองนายกอบตนะคะหนองนาคของเรานะคะที่มาเป็นผู้กล่าวเบิกงานในครั้งนี้นะคะณตอนนี้ดิฉันนะคะอยากจะขอเรียนเชิญคณะกรรมการของเราทุกท่านนะคะคณะกรรมการของเราทุกท่านนะคะ ขึ้นด้านบนเวทีสักนิดหนึ่งนะคะกับท่านประธานในพิธีด้วยนะคะอยากจะขอถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกนะคะรวมกันสักนิดหนึ่งบนเวทีเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะท่านนายกนะคะ
พี่หมดขึ้นไปพี่หมดขึ้นไป
นายกต่อยนะคะท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะท่านประธานถาวรธานีนะคะเรียนเชิญนะคะด้านบนเวทีเพื่อถ่ายรูปที่ระลึกร่วมกันเพราะว่าเดี๋ยวเราปล่อยตัวนักวิ่งตอน 5:50 นะคะปล่อยตอน 5:50 นะคะสำหรับรุ่น 10.5 กิโลนะคะเรียนเชิญพี่วิทยาขึ้นด้านบนนะคะเดี๋ยวให้น้องนะคะช่างภาพถ่ายรูปให้กับพวกเราเรียนเชิญประธานนะคะท่านนายกหอยนะคะขึ้นบนเวทีนะคะงานนี้เนี่ยจะสำเร็จไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าหากขาดท่านประธานท่านนายกนะคะ
ค ลิปพิธีเปิด สุสานวิ่ง คลิปพิธีเปิด งานวิ่ง เพื่อการกุศลก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็คณะกรรมการทุกท่าน ที่นะคะ ใช้พลังแรงใจนะคะในการ